พี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นทับทิมแท้นะ ประมาณสักยี่ห้า ยี่สิบถึงยี่ห้ากะรัตนะ แล้วก็ต่างหูทับทิมแท้ ต่างหู อ่า แต่ว่าตัวตัวเรือนของเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวเรือนนี้นะคะ เป็นงานชุบขาวหนาห้าไมล์นะ อันนี้เขาชุบหนามาแล้วอะค่ะ อ่า อ่า อันนี้เป็นเป็นตัวเรือนต่างประเทศนะลูกค้า อันนี้เป็นตัวเรือนต่างประเทศนะ ไม่ใช่ตัวเรือนไทยนะคะ อันนี้ อันนี้งานชุบขาวหนาไออันนี้งานชุบขาวหนาห้าไมล์แต่ตัวนี้เขาสแตมป์ว่าเก้าสองห้าแต่งานต่างประเทศบอกได้เลย งานเงินขายไม่ได้นะคะ อ่า งานเงินขายไม่ได้ งานต่างประเทศนะ แต่ถ้างานไทยขายได้หมด ถ้าเป็นงานเงินเก้าสองห้างานไทย เอ่อมันมันจะไม่หลอกลวงอะค่ะ แต่ถ้างาน ต่างประเทศอย่างเงี้ย ลูกค้า คือเราเอามาใส่ได้นะคะเขาจะเขาจะชุบหนามากแต่ เงินขายไม่ได้ มันมีส่วนผสมของเงินนิดเดียวนะอันนี้ที่พี่ตาพี่ปารู้ได้ไง เพราะว่า พี่ปาให้ช่างเขาเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ช่าง อ่าให้ช่างเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าพี่ปาต้องต้อง เออสมมติพี่ปาลองลองเอาไปขายอะว่าขายได้ไหม แต่ถ้าเป็นงานไทยนะ งานไทยอย่างนี้นะ งานไทยอย่างนี้นะ ตัวเรือนขายได้หมดเลยค่ะ ก็เอาพลอยออกแล้วก็ขายตัวเรือนนะคะ อย่างนี้ขายได้นะคะ พวกนี้งานไทยค่ะ อันนี้งานไทยนะ อย่างนี้งานไทย งานไทย รุ่นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ มันขึ้น อ่า ปกติขายอยู่หกร้อยสิบ ตอนนี้ขึ้นอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ งานไทย ตัวเรือนขายได้นะคะ เพชร เพชรขายไม่ได้เพชรเนี่ย แต่ว่าทับทิมเราเก็บไว้หรือว่าจะลงใหม่ หรือว่า เอ่อ ทับทิมนะเผื่ออนาคต อาจจะมีร้านรับซื้อพลอยนะคะ แต่ก็ก็รับซื้อแต่ราคา อืม ถ้าเราต้องไปทำใบซื้อแล้วมันจะได้ราคาไง อืม อนาคตนะ พี่ว่าแบบพี่ปาว่ามันจะมีการรับซื้อขายพลอยกันกันเยอะแยะนะ อ่า เพราะว่าของธรรมชาติมันมีจำกัดไงลูกค้า ใครอยากได้งานสวยก็โอเค อืม มีการซื้อขายเกิดขึ้นอะไรเงี้ย อืม นะคะ อันนี้เป็นเป็นเรือนไทยอันนี้ขายได้ แต่ถ้าเป็นเรือนต่างประเทศนะ อย่างนี้เรือนต่างประเทศ เออ จะขายไม่ได้ อันนี้หกร้อยสิบ ถ้าเป็นเรือนไทยงานเงินอย่างเงี้ยนะ อยู่ที่ประมาณ พันสี่พันแปด อ่า แต่นี้งาน แต่พันสี่พันแปด อันนี้หกร้อยสิบ แต่ถ้างานนั้นน่ะ แต่ว่ามีส่วนต่างเวลาเราไปขายเฉพาะเรือนมันก็ได้สองสามร้อยอ่ะ เออดัดจะได้แค่สองร้อยลูกค้า เอาจริงๆนะ เออ แต่นี้เป็นงาน เขาเขียน เอส เก้าสองห้า แต่เป็นงาน งานเงินต่างประเทศอ่ะ มันจะ ขายในไทยไม่ได้นะ มันไม่ขายไม่ได้ค่ะ พอไปเช็คแล้วส่วนผสมของเงินมีนิดเดียว ส่วนมากจะเป็น พวกอื่นมากกว่านะคะ อันนี้พี่ปาบอกไว้ก่อนนะ เพราะพี่ปาก็เพิ่งรู้นะ เออบางที โดนแบบ เออเขาหลอกลวงมาอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เข้าใจไหมแต่ตัวเรือนไทยอ่ะ ตัวเรือนไทยอ่ะ พี่ปา เช็คเรียบร้อยขายได้สิบปีที่แล้ว หรืองานตอนไหนขายได้หมดนะ ตัวเรือนไทยนะ ขายได้หมดค่ะ ตัวเรือนไทยนะ ขายได้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเรือน ตัวเรือนไทยอย่างเงี้ย ขายได้หมดค่ะลูกค่ะ ตัวเรือนไทยนะ เนี่ยตัวเรือนไทยขายได้หมด อันนี้คู่สามร้อยสิบไปขายตัวเรือนได้ยี่สิบบาทได้มั้ง อืม แต่ขายช่างเป็นกิโลนะ อืม พี่ปาจะจะเน้นขายพลอยแท้มากกว่านะคะไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงาน cubic zirconia นะลูกค้านะ cubic zirconia ทับทิมประมาณ อันนี้ให้สามพันห้านะลูกค้านะ งานทั้งชุดนะคะ ก็คือมีสร้อยกับมีหูนะ หูต่างหากอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะ ไม่ใช่สามร้อยสิบหกร้อยห้าสิบนะคะ งานชุดนี้อยู่ที่สามพันห้านะ ตัวเรือนชุบขาวนะไม่ชุบขาวมันจะทนไงลูกค้า อืม ทนแล้วก็นานเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ